สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ วันนี้มาอยู่กับ JourneyX1 วันนี้มาอยู่กับรายการดีหรือไม่ถ้าซื้อ ADV 160 จะเป็นไง มารับชมครับทุกคน รายการนี้เรียวๆ รู้ๆกันอยู่ โอเค
คำเตือน รายการนี้เป็นรายการพูดถึงข้อดีข้อเสียรถเป็นหลัก หากคุณต้องการสาระให้ไปดูช่องอื่นเพราะว่าช่องนี้มันไม่มี
โอเคครับ ตอนนี้กับน้องตัง ADV 160
สวัสดีครับ
นี่ โอเค อันนี้เป็น ADV 160 ใช่ไหมปีอะไรเนี่ยคันนี้
ปี 2024 เลยครับปีนี้
2024 สีนี้เป็นสีเขียวทหาร
ใช่เขียวขี้ม้าประมาณนั้น
อ๋อ เขียวขี้ม้า
ชอบสีเขียวก็เลยเอาสีนี้ครับ
แล้วคันนี้ CC คืออยู่ที่ 160 ใช่ไหม
ไม่ถึง 160 ครับ แค่ชื่อเป็น 160 ซีซีอยู่ประมาณ 156.9 ซีซี
156.9 cc แล้วแรงม้าล่ะ
ใช่ เกือบเกือบ 160 แรงม้า 16 ตัวครับ
แรงม้า 16 ตัว เฮ้ย เยอะว่ะ แม่งเกือบจะเท่ารถผมแล้ววะเนี่ย
ใช่
เอาจริง คันนี้มีของแต่งอะไรบ้างเนี่ย
มีอยู่ไม่ยับสองชิ้นเอง
2 ชิ้น
ก็มีแค่
ไหน
กาดไฟหน้า
กัดไฟหน้า
ที่สั่งมาเขาบอกว่าตรงรุ่นเลย AD 160แต่ว่าสั่งมาแม่งไม่ตรง
ไม่ตรง
แดกสีรถไปเนี่ย ต้องเอาอะไรเทปมาปิดอ่ะ
โอ้โห
ไม่งั้นมันกินสีรถ ใช่
คือมันไม่ตรงว่างั้น แต่บอกว่าตรง
ใช่เขาบอกว่า160
160 แล้วอีกชิ้นหนึ่งล่ะ
ชิ้นหนึ่งเป็นนี่ครับฝาปิด อันนี้ซื้อมาต่อจากพี่มือสองก็ไม่แพงครับ
ไม่แพง
200-300 500 ประมาณนี้
300 500โอ้ยมีนี่นี่ที่จับโทรศัพท์
ใช่ ตอนแรกซื้อมาไม่มีกันสั่นก็เลยไปเปลี่ยนมาเป็นมีกันสั่นแล้ว
อ๋อไปเปลี่ยนมาใหม่ให้มีการสั่น
ใช่ ดีขึ้น
อ๋อดีขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเรื่องการขับขี่เป็นไงบ้างคันนี้
การขับขี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ ขับง่ายอยู่ระยะไกลระยะใกล้ ใช่ ส่วนใหญ่ก็ขับมามอใกล้ๆนี่เองครับ แต่ว่าเคยไปแบบว่าไกลสุดก็ขับจากรังสิตไปอยุธยาก็ถือว่าใช้ได้เลย ยืนพื้นก็ประมาณ100 120ได้ครับ
100 120ได้
ใช่ ขับสบายครับ แต่ว่าช่วงแรกๆอาจจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
ทำไม
เพราะว่าโช้คมันค่อนข้างแข็งครับ ซื้อมาใหม่ๆแบบแข็งมากแบบกว่าจะเซ็ตตัวแม่งก็นานอยู่ครับ
นานอ๋อ
ใช่ พวกชุดข้างอะไรอย่างงี้แม่งก็ชอบแม่งดังดังดังบ่อยมาก ต้อง
ดังบ่อยมากเลยเหรอเป็นไง
ใช่ต้องล้างชุดข้างก็สองรอบแล้วครับ ซื้อมาไม่ถึงปี
แล้วอัตรากินน้ำมันคันนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ย
อันนี้ถือว่าประหยัดอยู่เลยครับ ก็41กว่าโลลิตร
41 กว่าเลย
ใช่ 11.5.6ประมาณนี้
อุ้ย
อันนี้ประหยัดมาก ถือว่าดี
โอเคไหนตังลองพูดถึงข้อดีกับข้อเสียรถคันนี้หน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ข้อดีครับ ข้อดีก็คือมันขับสบายมาก มันเป็นแฮนด์แบบ เอาง่ายคือรถเกือบเกือบ touring อะครับ มันก็ขับสบายอยู่แล้ว ใช่ ชิลก็บังลมก็โอเคอยู่ครับ ปรับขึ้นได้สองระดับ พอบางได้อยู่ ขับเร็วก็โอเค แต่ข้อเสียเนี่ยข้อเสียของผมน่าจะยังมีไม่เยอะเพราะว่าซื้อมาไม่ถึงปี
ยังไม่ถึงปีนี่ซื้อเมื่อไหร่จำได้ไหม
ใช่ ประมาณ30 ตุลาปีที่แล้วครับ
โอ้จำแม่นนะเนี่ยจำแม่นมากเลยนะ
ใช่เพิ่งดูมาว่าจะหมดภาษีเมื่อไหร่ <laughs> ซื้อต่อ
อ๋อ
ใช่ ไอ อีกอย่างหนึ่งเห็นเขาว่ากันถ้าใช้บ่อยๆนะครับถ้าใช้นาน เขาว่าชิลเนี่ยมันจะชอบไหลลงเอง
ตรงไหนอะ
เนี่ย เขาว่าใช้ไปนานๆอ่ะแม่งจะลงเองอย่างนี้เลย อันนี้ผมเพิ่งซื้อมาไงยังแข็งแรงอยู่
อืม
ใช่ปรับขึ้นปรับลงได้ปกติใช่ฝาถังน้ำมันนี่เปิดค่อนข้างยากเลยครับ
อืม
แบบ เนี่ยผมกดแล้วนะ เนี่ยกว่าจะได้แล้วบางทีอ่ะ นานๆไปเนี่ยยิ่งกดไปไม่เปิดไม่ออกนะต้องแบบต้องทุบถึงจะออกอะไรเงี้ย
ต้องทุบด้วย
ใช่ทุบให้มันเด้งอ่ะแล้วก็เรามือเงี้ยออกมา
โอ้โห
บางทีอ่ะใช่ครับเห็นเขาว่ากัน
อันนี้ถือว่าเป็นข้อเสียของรถ
ใช่ครับ
แล้วเนี่ยสงสัยคือเมื่อกี้ตาเหลือบไปมองอันนี้มันคืออะไรอ่ะ
อ๋อที่ไอ้ไม้ติมอะครับ
อ๋อไว้แบบล็อกคออย่างเงี้ยนะ
ใช่ ล็อกคอ แบบถ้าเราลืมกุญแจก็ใช้อันนี้เปิดได้
อ๋อเปิดได้ด้วย
ใช่ล็อกคอก็ล็อกตรงนี้ได้เหมือนกัน
อ่า
ใช่ครับ
ก็คือเอาง่ายๆคือมันเป็น full digital คือพวก keyless หมดเลยใช่ไหม100%
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ จุกเติมลมเนี่ยครับ
เติมลม
ผมต้องไปซื้อใหม่ให้เป็นเฉียงนี้เพราะตอนแรกมันตรงมาใช่ไหมครับ
อืม
บางที่อ่ะมัน ยัดเข้าไปไม่ได้เพราะว่ามันสูงมาก
อ๋อมันสูงมาก
ใช่แล้วบางที่ที่เติมลมมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็ ยัดเข้าไปไม่ได้ด้วยแล้วยิ่งข้างหลังอีก ข้างหลังมัน ดูดิติดเยอะมากต้อง
โอ้
เนี่ยมันเอาไปไม่ได้เลยอะ ตอนแรกมันตั้งอย่างเงี้ยแล้วแบบไม่ได้เลยต้องซื้อเลยครับ
โห คือนี่คือปัญหาหลักเลยว่างั้นเวลาเติมลม
จำเป็นเลย ใช่เติมลมต้องซื้อเลย
คันนี้เวลา service นี้แบบราคามันประมาณเท่าไหร่อ่ะ
รอบแรกเลยนะครับรอบแรก500
รอบแรก500
ใช่เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แล้วก็เคย service ชุดข้างอะครับชุดข้างก็ ต้องเปลี่ยนน้ำมันชุดข้างอีกก็ประมาณ300-400 บาทครับ
300-400 บาท
ใช่เอออันนี้ด้วย
อันไหน
ที่เปิดปิดตรงเนี้ย
เปิดปิดตรง นี้
ที่เก็บของ
อ่า
มันไม่ค่อยสนิทบางทีต้องกดแรงๆหน่อยแล้วก็บางทีแบบกดไปนิดนึงอ่ะมันไม่ออกให้ต้องกดแรงๆออก
อ่า
แล้วไอ้เนี่ยมันมีที่ชาร์จด้วยนะ
ที่ชาร์จเอ้ยมีจริงด้วย
ใช่มีที่ชาร์จแต่ว่าเอาตรงๆไม่ค่อยได้ใช้เลย
ไม่ค่อยได้ใช้
ใช่ เพราะว่า แบบขับรถก็ต้องเปิด map ดูอย่างเงี้ยชาร์จไปมันก็ปิดไม่ได้
อ่า ปิดไม่ได้แล้วบางที
เราต้องชาร์จก็ต้องเสียบต้องไว้ข้างใน
มันก็อาจจะห้อยอย่างนี้ใช่ไหมแบบโดนลมอีก
ใช่ครับ
แต่จริงๆรวมๆรถคันนี้ก็คือด้วยความที่ว่าเราซื้อมาได้ยังไม่นานถูกปะอะไรยังไม่ถึงปีเลย
ใช่ครับ ยังไม่ถึง
ใช่เราอาจจะยังไม่รู้ข้อดีข้อเสียของมันสักเท่าไหร่ถูกไหม
ใช่ครับ
ก็อันนี้ก็คร่าวๆเนาะ ว่าเป็นยังไง
คร่าวๆประมาณนี้
ตั้งมีอะไรอยากพูดอีกไหม
ก็รถคันนี้ก็ ถือว่าเหมาะกับคนที่แบบขับรถไม่ได้ไกลมาก ขับในเมืองเนี้ยโอเคเลยผมว่า
โอเคเลยใช่ไหม
ใช่มันนั่งสบายด้วย แต่บางคนก็บ่นว่าเบาะมันสูงไปหน่อย
เบาะ
นี่รถแค่160เองนะเบาะก็สูงมาก
แต่จริง body มันสวยนะคันนี้เอาจริงๆ
ใช่ครับ
มัน
ผมชอบ
มันก็เหมือน150ใช่ไหม
150แต่ใหญ่มาหน่อยหนึ่ง
ใหญ่มาหน่อยนึง
ใช่ครับ
พวกระบบอะไรก็
คล้ายๆกัน ก็มีล้ำกว่าหน้าปัดนี่ใหม่กว่า150
หน้าปัดยังไม่ได้ดูเลยนี่หว่าไหนเป็นไง
นี่ครับ บอก ปรับตรงนี้ นี่อันนี้ก็เป็นเลขใหม่ ทริป A ทริป B อันนี้ก็เป็นน้ำมันเนี่ย 41.6 โลลิตร จับเวลา อันนี้ก็อุณหภูมิอันนี้ไม่ใช่อุณหภูมิรถนะครับอันนี้อุณหภูมิข้างนอก
ข้างนอกเอ้ย
ใช่ไม่มีอุณหภูมิรถและอันนี้ก็บอกแบต
แบบ
ใช่แบตรถ นาฬิกาก็ปรับได้ traction ก็ปิดได้
มี traction ด้วย160
ใช่ครับมี traction
โอ้โห
มีรอบหนึ่งลื่นดี traction ช่วยไว้
เฮ้ยถือว่าดีนะ
ใช่ครับ
โอเคก็คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้เพราะว่าเนื่องจากน้องเขาเพิ่งซื้อรถมาได้ไม่นานมันก็อาจจะนั่นแหละอย่างที่พูดมาจะไม่มีพวกรายละเอียดอะไรข้อดีข้อเสียเยอะขนาดนั้นก็ ยังไงเดี๋ยวอาจจะอัปเดตอีกทีก็ได้คันนี้อาจจะมี part 2ให้ดูตอนที่น้องใช้แล้วเจอข้อเสียหรือข้อดีที่มันมากกว่านี้ ก็เดี๋ยวตัดไปตอนขับกันเลยดีกว่าทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้อยู่ตัวรถละ เราไปลอง test drive กันดีกว่าเฮ้ยมันมีรอบแบบ รอบล้อเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาลอง test ระบบ ADV 160 กันดีกว่า โอ้เฮ้ยเอาจริง ขับสบาย เอ้ยขับสบายเนี่ย ขอทดสอบเบรกกัน ผ่านตรงนี้แป๊บๆเฮ้ยน่ากลัวแล้วใจ ส่วนโช้คก็มันก็โอเคนะมันจะแข็งๆไปหน่อย ตามสไตล์ออโต้แหละมันก็อาจจะแข็งๆหน่อยเสียงอะไรวะเนี่ย แต่น้องบอกว่าชุดข้างอาจจะดังหน่อย ผมฟังไม่ออกอ่ะรถสายพานฟังไม่ออกอ่ะ ส่วนเรื่องเบรกหนึบเฮ้ยเบรกหนึบวะเนี่ย ผมกล้าพูดเลยนะว่า ADV ในตระกูล ADV อ่ะคือ เรื่องเบรกเขาแม่งเขาทำถึงจริงไม่ว่าจะเป็น150 350 160อะไรอย่างเงี้ย คือเบรกมันทำดีมาก พูดตามตรงผมรู้สึกเผลอๆมันเบรกดีกว่ารถผมอีกมาก จริงนะเว้ยทุกคนดู คือแบบ โอ้ ดีอ่ะโคตรดีเลยลองเปิดดูครับทุกคน โอ้ย ได้อยู่เนาะ รถแม่งแรง เบรกโอเคอ่ะเฮ้ยทุกอย่างมันดีอ่ะ ขับสบายอ่ะ balance ก็ พลิกรถไปพลิกรถมาง่ายนะ ส่วนอย่างที่ว่าผมชินกับไฟเลี้ยว Honda ผมก็จะหาไฟเลี้ยวง่ายหน่อย เวลาผมไปขับของยามาฮ่าเงี้ยไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงเนี้ยแล้วผม จะ ชอบว่าวอ่ะ เพราะว่ามันเป็นรถที่โอเคนะ ใครแบบว่า อยากจะซื้อมาขับชิวๆเรื่อยๆไปทำงาน ผมว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์เลยนะ เอาจริง เดี๋ยวลองเห็นไหม มันเลี้ยวง่ายมากทุกคน balance รถก็โอเค แฮนด์ก็ ไม่ได้ ยาวขนาดนั้นนะ ส่วนตัวผมอะ โอเค ลองเปิดแรงๆดู อันนี้เปิดสุดเลยนะ เอ้ย ผมก็ smooth นะ มัน smooth แล้วก็มีความดึงนิดนึง ส่วนตัวนะ ก็โอเคนะ เอาจริงผมแม่งอยากได้ ADV มาสักคันนะเว้ย พอได้ขับอย่างเงี้ย คือมันเป็นรถที่สบาย คือผมก็ไม่อยากจะขับสปอร์ตตลอดเวลาหรอก ถึงมันจะ150 160ก็ช่างไปเถอะ แต่ว่า get ไหม ผมต้องการรถจ่ายกับข้าวอะรถซื้อแกง แล้วผมว่า ADV แม่งเป็นรถที่ตอบโจทย์มากเลยนะเว้ย แบบว่าเรื่องคอช่วงหน้ามันก็โอเคอะตรงข้างล่างเนี้ย แล้วก็ ถัง เอ้ยไม่ใช่ถังดิเขาเรียกว่าตรงเบาะมันก็ค่อนข้างที่ใหญ่เพราะว่าใส่หมวกได้ใบหนึ่ง แต่ผมไม่แน่ใจว่าต้องเป็นไซส์หมวกห้ามเกินไซส์อะไรอาจจะห้ามเกินไซส์ M ไซส์ L มั้งไม่แน่ใจนะ แต่ว่าน่าจะใส่ได้ใบหนึ่ง โอ้เปิดแรงๆ เฮ้ยมันแรงนะเนี่ย แรงหมดอะ <laughs> แรงหมดอะมันดีหมดอะ ก็ ดีหรือไม่ครับ ก็คุณก็คิดกันเอานะว่ารถคันนี้จะคุ้มค่ากับเงินของคุณหรือเปล่า แต่ผมว่ามันก็คุ้มค่าหมดแหละ เอาจริง ก็ใครเขาชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เจอดีเจอนี่เจอนี่หากคุณชอบเจอนี่ให้กดติดตามเขาซะ